ละครชีวิตรักคู่หมั้นคู่หมายตอนที่2ได้ยินมาว่า ปัด จะไปเรียนต่างประเทศอีกแล้วเหรอ ครับคุณป้าเรียนต่อประมาณ2 ปีครับ ไปตั้ง2 ปีเลยล่ะคะพี่ปัดอะไรกันพี่ปัดเพิ่งจะเรียนจบกลับมาแท้ๆ ทำไมคุณลุงคุณป้าถึงยังต้องให้เรียนอีก นั่นน่ะสิเรียนอะไรไปเยอะแยะนะพ่อปัด ก็เพิ่งเรียนจบมหาวิทยาลัยที่โน่นมาไม่ใช่เหรอ ยังจะต้องเรียนอะไรอีก เป็นการไปศึกษาต่อทางด้านบริหารนะครับคุณป้า พ่อให้ไปเรียนเพื่อว่ากลับมาบริหารบริษัทจะได้ดูน่าเชื่อถือ คนทางนี้คงคิดถึงแย่เลยนะ คุณนายมายาพูดแต่หญิงสาวสะเทินเขินอาย ทั้งคู่กินข้าวด้วยกันหลังจากนั้นปัด จึงชวนเธอออกไปเดินเล่น ชายหนุ่มร้อนใจ กลัวว่าเธอจะรอเขาไม่ได้เพราะคราวนี้เขาไปตั้ง2 ปี พี่ไปไม่นานนะแล้วพี่จะรีบกลับมา วีรอพี่ได้ใช่ไหมจ๊ะ รอได้สิคะ รอนานแค่ไหนวีก็รอพี่ปัดได้ พี่สัญญานะ ว่าจะรีบตั้งใจเรียนให้จบมาเร็วๆมาทำงานที่บริษัทคุณพ่อ เราจะได้อยู่ด้วยกันสักที วีเชื่อค่ะว่าพี่ปัดจะต้องทำได้ วีเองก็จะไม่มีใครตลอด2 ปีที่รอพี่ปัดอยู่ กลับมาเราจะแต่งงานกันทันทีเลยนะวี ค่ะ วีจะรอนะคะพี่ปัด ถ้าอย่างนั้นพี่ก็จะขอมั่นวีเอาไว้ก่อนนะ ห้ามถอดแหวนจนกว่าพี่จะกลับมา ชั่วชีวิตวีก็จะไม่ถอดค่ะพี่ปัด หญิงสาวให้คำมั่นสัญญา หลังจากนั้นปัดก็ได้ไปเรียนต่อต่างประเทศ วิมาดาเป็นสาวสังคมแต่งตัวเฉิดฉายไปงานเลี้ยงทุกวัน มีผู้ชายมาชอบเธอมากมาย คุณวีเนี่ยเจอกันกี่ครั้งก็สวยไม่ซ้ำเลยนะครับยิ่งเจอก็ยิ่งสวย แหมคุณอัดเนี่ย ปากหวานจังเลยนะคะ ปากหวานแบบนี้สาวๆน่าจะเยอะ ไม่เลยครับ ผมไม่มีใครเลย ผมไม่ได้เป็นคนปากหวานสักหน่อย ผมแค่เป็นคนพูดตรงเกินไปต่างหาก คุณสวยผมก็บอกว่าสวย บ้า คุณอัดแล้วก็วีเขินนะคะ ผมอยากจะชวนคุณไปมันดีฟด้วยกันน่ะนั่งเครื่องบินส่วนตัวของผมไป เครื่องบินส่วนตัวเลยเหรอคะคุณอัด ใช่ครับจะได้ไม่ต้องไปนั่งรวมกับคนอื่น ผมซื้อมาสำหรับขับไปพักผ่อนเวลาที่ผมเหนื่อยล้าจากการทำงานนะครับ โห แค่พักผ่อนถึงกับต้องซื้อเครื่องบินส่วนตัวเลยเหรอคะ ครับ ผมไม่ชอบใช้ของร่วมกับใคร เวลาที่จะชวนเพื่อนไปเที่ยว หรือว่าชวนใครก็จะได้ไปกันแบบเป็นส่วนตัว แหม น่าอิจฉา คนที่จะได้เป็นแฟนของคุณอัดนะคะ อยากไปเที่ยวไหนก็ได้นั่งเครื่องบินส่วนตัว งั้นคุณวี ก็คงจะต้องรับผมไว้พิจารณาแล้วล่ะครับ ว่าคุณอยากเป็นผู้หญิงที่น่าอิจฉาคนนั้นหรือเปล่า หญิงสาวยิ้มด้วยอาการขัดเขิน เมื่อกลับไปถึงบ้านก็รีบเรียกหาแม่ทันที แม่คะ แม่ แม่ อะไรกันลูก แม่ก็อยู่นี่แหละ เรียกซะตกอกตกใจ คุณอัดนะคะ คุณอัด เขาชวนวีไปเที่ยวมันดีฟด้วยกัน อัดไหนอีกล่ะ อัจฉริยะไงคะแม่ คุณอัจฉริยะ เขามีเครื่องบินส่วนตัวด้วยนะคะแม่ แล้วเขาก็ชวนวีไปเที่ยวด้วยกัน ไปกัน2 ต่อ 2เหรอลูก ก็ไป2คนนี่แหละค่ะคุณแม่ แต่ไม่เป็นไรหรอก เราก็แค่ไปเที่ยวกัน ไปกัน2คนแบบนี้ แล้วพ่อปัดจะว่ายังไง โอ๊ย พี่ปัดอยู่ต่างประเทศนะคะคุณแม่ พี่ปัดเขาจะรู้ได้ยังไง ว่าอยู่ที่นี่วีไปไหนมาไหนกับใคร มันก็จริงอะนะ คนที่ชื่ออัดเนี่ยท่าทางก็ไม่เลว เก็บไว้ก็ไม่เสียหายอะไร ช่วงนี้แม่ก็ได้ยินมาว่า ครอบครัวของตาปัดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จริงเหรอคะคุณแม่ จริงสิ บริษัทมีปัญหาอาจจะถึงขั้นล้มละลายเลยนะ ตาปัดก็อาจจะต้องกลับมาก่อนเวลาก็เป็นได้ โอ๊ย ถ้าถึงขั้นล้มละลาย งั้นก็สู้คุณอัดไม่ได้นะสิคะคุณแม่ ถ้างั้นก็ไปเก็บข้าวเก็บของไปมันดีฟกับเขาเลย ได้ค่ะคุณแม่ ซิรี ซิรี นางซิรี คะ คุณวี แกช่วยเก็บกระเป๋าฉันด้วยนะ ฉันจะไปต่างประเทศสัก 3-4 วัน เก็บให้มันพอดีพอดีล่ะ อย่าให้น้อยเกินไป แล้วก็อย่าให้มากเกินไป คุณวีจะไปไหนคะ เรื่องของฉันไหม สู่รู้ จะรู้ไปทำไม ก็ซิรีได้ยินคร่าวๆว่าคุณจะไปเที่ยวมันดีฟกับผู้ชายคนอื่น แล้วยังไง อย่าไปเลยนะคะคุณวี เอ๊ะ แกมีสิทธิ์อะไร มาห้ามให้ฉันไปหรือไม่ไปที่ไหนฮะ นางซีรี ก็คุณวิเป็นแฟนกับคุณปัดไม่ใช่เหรอคะ ถ้าคุณปัดรู้เข้าคงจะเสียใจมาก ยุ่งอะไรยะ เรื่องของแกเมื่อไหร่ ไปเก็บกระเป๋าไป ทำมาเป็นสั่งสอนฉันอยู่ได้ แต่ว่าคุณปัด ถ้าปากดีแล้วก็ ฉันจะตบไม่เลี้ยงเลย ไม่ต้องมายุ่งเรื่องของฉัน ซีรีถอนหายใจ รู้สึกสงสารปัดจับใจ เขาจะว่ายังไง ถ้ากลับมาแล้วพบว่าคู่หมั้นของเขาคบหาผู้ชายมากมายลับหลังเขา ทางด้านปัทวัฒน์เองรู้สึกคิดถึงวิมาดามาก เขาก็โทรศัพท์มาหา แต่วิมาดาออกไปเที่ยวแล้ว คนที่รับโทรศัพท์แทน จึงเป็นสิรี สวัสดีค่ะ ขอสายคุณวีหน่อย คุณวีไปเรียนยังไม่กลับมาค่ะ เย็นขนาดนี้แล้ววียังไม่กลับมาอีกเหรอ ยังค่ะ มีอะไรฝากไว้ไหมคะ ช่วยฝากบอกด้วยว่าปัทวัฒน์โทรมา แค่นี้นะ ขอบใจ หญิงสาวถอนหายใจ ปัทวัฒน์จำเสียงของเธอไม่ได้ เธอต้องโกหกว่าวิมาดาไปเรียนหนังสือ เพราะไม่อยากให้เขาไม่สบายใจ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคู่หมั้นคู่หมายตอนที่2ค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ตอนที่3ค่ะ